เราจะทำแกงเผ็ดครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อของมาละ ก็ได้มะเขือ แล้วก็ใบโหระพานะครับ แล้วก็ น้ำกะทิสดครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้าน อันนี้ สุดยอดมาก คั้นสดๆครับ แล้วก็ผมจะใส่หน่อไม้เข้าไปนิดหน่อย อันนี้ไม่เกี่ยวครับ แล้วเราไม่ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมจีนมาเพิ่ม กับพวกไก่ครับ เดี๋ยวเราไปติด ตอนนี้นะครับเรากำลัง คั่วพริก เป็นน้ำพริก
ผัดน้ำพริก
ผัดน้ำพริกนะครับ น้ำพริกแกง เผ็ดอ่าเราซื้อมาเรียบร้อย รู้สึกว่าจะไม่ไหม้นะ พอหอมนะครับเราคั่วพอหอมเสร็จ เราก็จะใส่ไก่ลงไปครับ นี่ครับไก่ นี่ ใส่ไก่ลงไปผัดให้ น้ำพริกมันเข้าไปในตัวเนื้อไก่นะครับ
พักให้แตกน้ำมัน
มันจะหอมนะครับ เวลาเราต้ม มันจะหอมมาก ไฟอ่อนไปครับ อันนี้เป็นสูตร ของแม่ผมเองครับ แกงเผ็ดนะครับ นะครับ แล้วผมก็ยังมี อ่าเป็นตัว อะไรเขาเรียกตีนไก่กับข้อไก่ ใส่ไปเพิ่มครับ
อะไรนะคะ
ถือมือดี สักพักนะครับผมก็จะ ทำการเติม หัวกะทินะครับ ไปทีละน้อยนะครับ เพื่อรวนนะครับให้มัน แตกมันนะครับแล้วก็จะ เติมทีละนิดละนิด แล้วก็ผัดต่อนะครับ นี่เป็นสูตรนะครับ เราก็จะผัดต่อ ให้มันค่อยๆแตกมันทีละนิดนะครับผัดไปเรื่อยๆ สังเกตว่าจะเริ่มมันเยิ้มนะครับ เริ่มมันมันแล้ว ดูดูดูตรงนี้ครับ เนี่ยเริ่มหอมครับ
หมักไหม หนังนี่หมักไหม
หอมกลิ่นหอมมากนะครับ อันนี้ เราหมักหนังไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะทอด ผมก็ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนชา กับ รสดีครึ่งช้อนชานะครับ ก็เป็นสูตรห้าปริมาณหนังไก่ก็ประมาณ สองขีดนะครับ ก็ไปลองทำกันดูได้ครับ อร่อยครับ นะครับ ผมก็เติมกะทิลงไป เรื่อยๆนะครับ ผัดเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะ น้ำนี่โอ้โหดูดิ เข้มข้นมากครับ พอผัดไปเรื่อยๆครับ ก็เติมไปเรื่อยๆ ทำอย่างเงี้ย เป็นน้ำกะทิสดๆ จะดีมากครับ แล้วก็ตักใส่เรื่อยๆ เคี่ยวจนมันแตกมันครับ นี่ยังไม่ค่อยแตก คนไปครับ เติมน้ำกะทิผสมครับ เข้าไปเสร็จแล้ว ก็จะปิดฝา ตุ๋นทิ้งไว้ครับให้ไก่มันนุ่ม เสร็จแล้วตอนนี้ผมก็ตั้งกระทะอีกอันหนึ่ง จะ ทอดไก่ ทอดหนังไก่นะครับ น้ำมันไม่พอครับ โอเค ตอนนี้ก็เตรียมหนังไก่ไว้เรียบร้อยครับ ใครจะใส่รากผักชีลงไปด้วยก็ได้นะ มันก็จะทำให้หอมมาก เวลาหมัก โอ้ยร้อนเกิน ทอดหนังไก่ก็จะ รุนแรงแบบนี้ครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ หนังมันมันมีน้ำอยู่ ก็รอให้มันเหลืองครับ ทอดไปอย่างนี้ครับ ระหว่างที่รอหนังไก่นะครับผมก็ อ่าเตรียมมะเขือที่จะใส่แกงเผ็ดนะครับตัวนี้ผมผ่าแล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่ดำนะครับเพราะว่าผม ผ่าทิ้งไว้ละ ผมใส่ ลงไปในน้ำเกลือนะครับตรงนี้เป็นน้ำเกลือ แช่ไว้มันจะทำให้มะเขือไม่ดำนะครับ แล้วนี่หน่อไม้ครับ แล้วก็จะใส่ ใบโหระพาไปด้วยครับเพิ่มกลิ่นหอมขาดไม่ได้นะครับแกงเผ็ด แล้วก็ยังมีพริกชี้ฟ้านะครับหั่นแล้วก็ใบมะกรูดเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ใบมะกรูดนี่ก็มีแบบใบแล้วก็แบบหั่นฝอยนะครับอันนี้ไว้โรยหน้าก็ได้ครับเพื่อความสวยงาม ไก่เราก็ได้ที่แล้วครับ น้ำนี่แตกมันครับเยิ้มเลยครับ น่ากินครับ สุดยอด น้ำแตกมันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือลงไปครับ
นี่มัน
อะไร ใส่ไป มะเขือนะครับยังสีสดใสครับ ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วครับ ใส่ไปครับ แล้วต่อไปเราก็จะใส่ อ่าเป็น หน่อไม้นะครับหน่อไม้สด หั่นแบบไหนก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ แล้วก็พริกครับ
อีกซาแล้วก็
นะครับเราใส่พริกชี้ฟ้าหั่นนะครับ ใบมะกรูดเป็นชนิดใบนะครับ ที่ยังไม่ได้หั่นฝอย แต่ฉีกแล้วนะครับ และนี่ก็หนังไก่ของเราครับ เรียบร้อยครับ สีน่ารับประทานมากครับ กรอบครับ โอ้โห สุดยอด นี่ทาไป ยอดครับ เป็นกับแกล้มครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพา เราปิดไฟแล้วนะครับ ปิดไฟแล้ว ปิดไฟครับ ปิดไฟเลย แล้วก็
ใส่ใบมะ
ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ
หั่นฝอย ใบมะกรูดหั่นฝอย
หั่นฝอยนะครับ อันนี้สองอย่างนี้มันสุกไวนะครับ แล้วก็ปิดไฟก่อน เรียบร้อยครับ แกงเผ็ดกินกับขนมจีน สุดยอดครับ ลองไปทำกันดูครับ